รัฐบาลชุดนี้จะอยู่ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับฝ่ายค้านหรือพวกต่อต้านแต่อย่างใด อยู่ที่ตัวรัฐบาลเองเป็นสำคัญ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสิ้นปีใกล้จะขึ้นปีใหม่แล้วครับอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้อาจารย์ลองวิเคราะห์ดูว่าเอ๊ะการเมืองในปีหน้าเนี่ยเราจะเจออะไรจะเป็นยังไงรัฐบาลจะอยู่ได้ยาวจริงไหมอะไรเงี้ยครับอาจารย์ลองวิเคราะห์นิดนึงได้ไหมครับ
รัฐบาลอุ๊งอิ๊งต่อจากรัฐบาลเศรษฐา ภายใต้พรรคเพื่อไทยเนี่ย มาเกือบ สองปีแล้ว ถ้าเดือนพฤษภานี่แปลว่าสองปี คนเนี่ยเขาตั้งความหวังไว้กับรัฐบาลเพื่อไทยคุณทักษิณเนี่ยมาก เพราะเปลี่ยนจากรัฐบาลที่แล้วเนี่ย คนอยากเห็นอะไรใหม่อยากเศรษฐกิจดีปากท้องดีทำมาค้าขายดีเงินทองมันสะพัดนี่เป็นความหวังเลย แต่พอมีรัฐบาลเพื่อไทยมาแล้วประมาณปีครึ่ง ยังทรงลงทรงเลงอยู่แบบนี้ ความหวังที่คนตั้งไว้สูงเนี่ย มันยังไม่มีอะไรเลยนะ ผมจึงบอกว่าการเมืองปีหน้าไม่เกินหกเดือนต่อแต่นี้ ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยโดยคุณทักษิณคุณอุ๊งอิ๊ง ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ความจริงคุณทักษิณนี่ก็ไปทอล์กโชว์ไว้ในหลายที่หลายแห่งแสดงให้เห็นถึงว่าจะต้องแก้เรื่องนู้นแก้เรื่องนี้ทำอย่างนู้นอย่างนี้ แต่มันยังไม่ได้มีการแก้จริงยังไม่ได้ทำได้จริง ผมว่า เป็นตัวชี้วัดอย่างชัดเจนเลยว่าจะอยู่ได้หรือไม่ได้ ถ้าแก้ปัญหาได้ คนก็จะนิยมชมชอบรัฐบาลอุ๊งอิ๊งและคุณทักษิณ ก็อยู่ได้ แต่ถ้าหกเดือนไปแล้ว ยังเหมือนเดิม กริบ สงบไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย เหมือนที่ผ่านมาและเหมือนกับรัฐบาลเก่าๆนี่แหละ มันจะเป็นหอกที่กลับมาทิ่มรัฐบาลชุดนี้จะอยู่ได้หรือไม่ได้ ไม่ได้เกี่ยวกับฝ่ายค้านหรือพวกต่อต้านแต่อย่างใด อยู่ที่ตัวรัฐบาลเองเป็นสำคัญผมจะให้มองการเมืองปีหน้าเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกนั้นก็คือส่วนของรัฐบาล ส่วนที่สองก็คือส่วนของฝ่ายค้าน และส่วนสุดท้ายนั้นก็คือการเมืองนอกสภา เอาละ มาดูฝ่ายรัฐบาล ผมว่าปัญหาในภาพรวมของรัฐบาล คือพรรคร่วม ไม่มีปัญหาอะไร เพราะมีเสียงในสภาถึงสามร้อยสามสิบเสียง ก็ถือว่าแน่นปึก แต่ความแน่นปึกดังกล่าวเนี่ยมันก็อาจจะมีคนบางคนหรือบางพรรคที่อาจจะพอใจไม่พอใจบ้าง แต่อย่างไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าการปรับคนปรับคณะรัฐมนตรีหรือปรับพรรคร่วม ก็อาจจะมีเกิดขึ้นได้ในระยะ ต่อแต่นี้ไปไม่ได้หมายความว่ามันจะนิ่งเงียบสงบโดยตลอด แต่ ถ้ารัฐบาลสามารถแก้ปัญหาให้กับประเทศได้ ให้ประชาชนพออกพอใจได้ผมเชื่อว่าพรรคร่วมยังไงก็ไม่มีทางที่จะกระดิกกระเดี้ยไปไหนได้ แต่ถ้าหกเดือนต่อไปนี้ไม่เกินหนึ่งปี ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้เลยและยังเหมือนเดิมเชื่อเหลือเกิน ว่าแรงกระเพื่อมในพรรคร่วมนี้ จะรุนแรงมากขึ้น บางคนบางพรรคถึงขนาดโดดลงจากเรือก็อาจจะเป็นไปได้ ทั้งหมดอยู่ที่รัฐบาลเป็นสำคัญสามารถที่จะประคองรัฐนาวาให้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนได้หรือเปล่า ถ้าทำได้ อย่าว่าแต่ตัว นายกอุ๊งอิ๊งเลย ตัวหลักที่สำคัญนั้นคือคุณทักษิณ มีเป้าหมายอันสำคัญและก็ประชาชนก็อาจจะอึดอัดและก็พรรคร่วมก็อาจจะอึดอัดก็คือตัวนายกอุ๊งอิ๊ง ว่าทำไมอ่ะ ไม่ว่าจะการกระทำการพูดการแสดงออกหรือภาวะของการเป็นผู้นำที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันยังไม่ถึงอ่ะ แต่มันไม่มีตัวเลือกจริงๆอ่ะ จะไปเลือกเอาคุณชัยเกษมก็คนแก่คนป่วย ก็เลือกคุณอุ๊งอิ๊งซึ่งเป็นคนหนุ่มคนสาวแต่บารมีอาจจะยังไม่ถึง พ่อจึงต้องมาช่วยสนับสนุนเกื้อกูลและก็ดำเนินการทั้งทุกด้าน ทั้งภาคของประชาชนทั้งภาคของในรัฐบาล คุณทักษิณต้องเข้ามามีบทบาทจะปฏิเสธไม่ได้เลย และถ้าเกิดทำงานแล้วประชาชนนิยมชมชอบที่เขานิยมนั้นเขานิยมใครเขานิยมคุณทักษิณ ผมยังเชื่อนะ วันนั้นในการเลือกตั้งครั้งหน้า คุณทักษิณอาจจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็เป็นไปได้ ทุกอย่างอะไรมันก็เกิดขึ้นได้แก้รัฐธรรมนูญก็แก้ได้ ออกกฎหมายนิรโทษกรรมมันก็เป็นไปได้ สีจิ้นผิงเมื่อทำงานดีประชาชนชอบแก้ปัญหาให้ประเทศเขาได้ เขายังแก้รัฐธรรมนูญได้ นับภาษาอะไรถ้าคุณแก้ปัญหาให้กับประเทศได้จริงๆประชาชนชอบเพื่อไทยจริงๆการที่คุณทักษิณจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี จึงไม่ไกลเกินเอื้อมอันนี้เป็นเรื่องที่ผมมองในซีกรัฐบาล แต่มามองซีกฝ่ายค้าน ซีกฝ่ายค้านโดยเนื้อแท้โดยตัวบุคคลอายุพรรษาประสบการณ์ทำงาน มันยังไม่มีอะไรโดดเด่น และก็แต่ละคนก็ไม่สามารถที่จะกระทำงานทำการใดๆทั้งในสภาและนอกสภาให้เป็นที่ยอมรับของพี่น้องประชาชนได้ ประสบการณ์ไม่มีพรรษายังอ่อน ถ้ารัฐบาลเนี่ยมีปัญหาสองเรื่องนี้คือเรื่องการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันและ การ ไม่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เมื่อไหร่นั่นแหละฝ่ายค้านจึงจะโตแต่ตอนนี้ ผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยเขาพยายามเร่งสร้างผลงานและการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันนั้น มันก็มีบทเรียนมาแล้วกับ รัฐบาลชุดคุณทักษิณเชื่อว่าเขาจะต้องระมัดระวังอย่างเต็มที่ เมื่อสองเรื่องนี้ไม่มีแล้วถามจริงๆเถอะ ฝ่ายค้านจะทำอย่างไร ฝ่ายค้านจะมีบทบาทได้อย่างไร ไปไปมามาผมมองว่าปีหน้า ฝ่ายค้านมีแต่เหี่ยวลงเหี่ยวลงจะสังเกตจากการเลือกตั้งท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นอบจหรือเทศบาลใดๆสีส้มก็เริ่มจะหมองลงหมองลงไม่ได้สักจังหวัดหนึ่งนะครับเอา มาดูการเมืองนอกถนน นะฮะเรียกว่าแกนนำต่างๆที่ออกมาขับเคลื่อนที่ไม่พออกพอใจเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สี่ หรือเรื่องชั้นสิบสี่ ทั้งหมดเหล่านี้ อย่างที่ผมเคยบอกแล้ว มันเป็นเรื่องของคนที่มีความคิดความแค้นฝังรากลึกแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนมันเป็นเรื่องของสวสูงวัย ทั้งหมดเหล่านี้ ถ้าตราบใด คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทย ไม่มีปัญหาดังที่ผมเรียนเมื่อกี้นี้คือเรื่องการโกงกินทุจริตคอร์รัปชันแกนนำต่างๆที่จะชุมนุมนอกถนนยังไงยังไงก็จุดไม่ติด เพราะ หมดแรง หมดกำลังและ ก็ไม่มีเงื่อนไขใดๆที่จะทำให้การเมืองนอกสภาโตได้เมื่อดูภาพรวมทั้งหมดอย่างนี้แล้ว การเมืองปีหน้านั้นไม่ได้อยู่ที่ฝ่ายค้าน ไม่ได้อยู่ที่แกนนำหรือบุคคลที่ออกมาเคลื่อนไหวนอกถนน มันอยู่ที่รัฐบาลพรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณเป็นสำคัญ ถ้า ไม่มีผลงานไม่สามารถที่จะผูกใจของพี่น้องประชาชนได้และไม่สามารถที่จะทำความหวังของเขาให้บรรเจิดได้ วันนั้น เตรียมปิดฉากเพื่อไทย ปิดฉากคุณทักษิณและรัฐบาลอุ๊งอิ๊งก็เตรียมล่มสลายได้แต่ถ้ามีผลงานแล้วประชาชนนิยมชมชอบรัฐบาลเพื่อไทยนั้นยังไปได้เหมือนที่ รัฐบาลคุณทักษิณเคยทำมาแล้วและเหนือสิ่งอื่นใด วันนั้น คุณทักษิณก็อาจจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะ